นี้กันก่อนนะครับ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้ออำเภอพาน จังหวัดเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชุดมอบแก่ราษฎรอำเภอพานที่ประสบวาตภัยรวม สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครัวเรือน พร้อมได้เชิญพระราชกระแสห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบวาตภัยให้ได้ทราบพร้อมกับมอบอาหารน้ำดื่มพระราชทานให้แก่ราษฎรที่เดินทางมารับสิ่งของพระราชทานด้วย
องคมนตรีรับฟังสรุปการเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรายงานสถานการณ์ โอกาสนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องการจัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ เป็นแนวทางในการให้กับหน่วยงานในพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือราษฎรได้อย่างทันท่วงที อันจะช่วยลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
นอกจากนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบภัยในตำบลแม่อ้ออำเภอพาน สาม ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบผ้าใบเพื่อคลุมหลังคาให้กับบ้านที่เสียหายส่วนการช่วยเหลือด้านการเกษตรนะครับอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ สำหรับข่าวต่อไปพาไป